สีแดงคือ
อันนี้ไงสระโอมันหายไปไหน อันนี้มีสระโอใช่ไหมตอโอโต๊ะใช่ไหม
สระโอ
ตอโอโตะไม่ตีโต๊ะใช่ไหมแต่อันนี้ทอโอ งอ
งอ
ธง
ธง
อ่ะสระโอมันหายไปไหนอ่ะเนี่ย เห็นไหม ธงเห็นไหมคน นก กบ ผม อันนี้มีคอโอ
คอโอ
นอ
นอ
คนเอ้าแล้วมันโอหายไปไหนอ่ะ
อง นอ
โอ
โอ กอนก
ใช่ครับ
ตอ โอ ตอ ตัว กบ
กอโอบอ
ก กอโอ
บอ
บอ กบ
หอ
ขอ
โอ
โอ
มอ
มอผม
อืม
ลอ งอ
ลอโอเหมือนกันสระโอเหมือนกันเนี่ย
รอ
โอ
โอ
งอ
งอ
รง
ลง
ชอ
ชอ
โอ
โอ
งอ
งอชง
ชง
ชง
ขอ
ขอ
โอ
โอ นอ ขม
ขน ฝอ
ฝอ โอ นอ ฝม
รอโอ
รอโอ
มอ
มอ
รม
ลม
ไม้เอก
ไม่เอก
ล่ม
ล่ม
สอ
สอ
โอ
โอ
มอ
มอ
สม
สม ได้โท ส้ม
รอ
รอ
โอ
โอ
ดอ
ดอ
รถ
ลบ
รถน้ำใช่ไหมเนี่ยมออะไร
มอ
โอ
โอ
ดอเด็กไง
ดอ มก
คออา
คออา
ตัวอะไรดูดิครับ คออาอะไร
งอ
คออา
คอ คออา
งอ
งอคาง
คอ
คอ
โอ
โอ
กอ
กอคกคางคก
อ่ะ
ขอไข่ขอ นอ
มอ
มอ
ขออะ
ขอ
ขะ
อะขะ
นอ
นอ
โอมอ
โน
นม
นม
ขะหนมเหรอ
ค่ะไม่ใช่
แล้วยังไง
เออ
เออ
เป็นขนมแบบว่า
ขออาค่ะ นอโอวอนม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ก็อ่านตรงนี้ว่า นมครก
ขนมครกใช่ไหมแล้วอ่านยังไงอ่ะ
นมครก
เอออ่านไง
ก็อ่านว่า
ขออะไรขออาขาป่ะ
ขอ
อะ
อ่า
ขะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อ่านว่า ตอนแรกต้องมีแบบว่าเป็น โคก
ครก
แบบว่าโคกกับขนมอ่ะกลายเป็นขนมโคก
หรอ แล้วขนมอ่านยังไงอ่ะ
เอา ขนมอยู่ตรงไหน